สวัสดีค่ะพบกับลุยกองข่าวนะคะ วันนี้วันศุกร์อยากจะชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวกันหน่อย และที่ที่เราจะพาไปลุยในวันนี้ก็คือ ชวนเที่ยวพาฟิน
จริงแล้วนิทรรศการของเราทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่เป็นแรงบันดาลใจของหลายๆคนให้ต่อสู้ แต่ว่าจุดที่คนนิยมถ่ายรูปก็จะมี
จ้ะ อุ้ยสวยมากพี่โจ
ซึ่งตรงนี้เราก็จะใช้ดอกไม้สดประมาณสามตัน
โอ้นั่นก็หมายถึงว่าถ้าเรามีจิตใจที่เข้มแข็งแล้ว เราจะเอาชนะอุปสรรคทั้งปวงได้ อุปสรรคของเราวันนี้ก็คือบันไดฟังเสียงร่างกายของเรามากๆนะคะ จะได้รู้ว่าตอนนี้เราเหนื่อยมากก็พัก ที่แรกที่จะพาไปเที่ยวนะคะ จะชวนไปเช็คอินในป่ายูคาลิปตัสถามว่าไปทำไม ที่นี่เนี่ยเขามีสวนดอกไม้อยู่ในนั้นคุณผู้ชม อยากรู้ว่าสวยงามขนาดไหนตามไปไปเลยกันเลยค่ะ
อันนี้ special มาก
สวยมากคุณผู้ชม
ปกติตรงนี้นี่คิวแน่นแบบไม่มีว่างเลยทั้งวัน อันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่คนนิยมมาถ่ายถ่ายภาพกัน
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเราก็เตรียมจุดถ่ายรูปเอาไว้ประมาณ ยี่สิบ จุด
ค่ะ
ซึ่งเราก็สามารถเดินถ่ายได้ทั่วๆบริเวณ คนไทยน่าจะอยากมีสถานที่ท่องเที่ยวในช่วงที่ไปเที่ยวต่างประเทศไม่ได้
ค่ะ
ก็เลยเกิดไอเดียว่าเออถ้าเราพัฒนาสถานที่สักที่หนึ่งเป็นที่ท่องเที่ยวในช่วงที่คนไทยไปเที่ยวต่างประเทศไม่ได้เนี่ย
ค่ะ
ก็น่าจะเป็นไอเดียที่ดี
อืม
ก็เลยพัฒนารูปแบบการท่องเที่ยวแบบนี้ขึ้นมา ที่จัดนิทรรศการเนี่ยคือหกไร่ไม่รวมที่จอดรถซึ่งจอดรถได้เป็นพันคันมีร้านอาหารมีร้านค้าเนี่ยอยู่ด้านนอกพื้นที่ด้วยส่วนหนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะ ชอบถ่ายรูปเก็บภาพความประทับใจ คือมาที่นี่ครบจบเลย
ครับผม ครับผม
มีกี่โซนคะพี่โจค่ะที่นี่
จริงๆมันก็แบ่งเป็นสามโซนใหญ่ๆแต่ว่าจุดที่คนนิยมถ่ายรูปก็จะมี
จ้ะ อุ้ยสวยมากพี่โจ
ซึ่งตรงนี้เราก็จะใช้ดอกไม้สดประมาณสามตัน
โอ้
นะครับเพื่อมาทำภูเขา
ค่ะ
สีม่วงเนี่ย
สวยมากคุณผู้ชม สีม่วง แล้วแบบช่วงแสงเย็นๆอย่างเงี้ยเหมาะมากถ่ายรูป
ครับเอาไปยืนดูใกล้ๆครับผมจะเรียกว่า
ภูเขาดอกไม้ มีชื่อไหมคะพี่โจตรงเนี้ยมีชื่อไหมคะ
Indigo Mouse ครับ
ยิ่งดูใกล้ๆยิ่งสวยคุณผู้ชม แล้วก็การตกแต่งรอบๆ ให้มันแบบมีความแบบกลมกลืนอย่างเงี้ย
ครับเราก็จะใช้ต้นไม้
ค่ะ
มาผสมอยู่บ้าง
แสงแดดอะที่สะท้อนผิวน้ำอะ
ครับ
ก็สวยไปอีกแบบ
ครับ
อ่า จากตรงนี้เป็นภูเขาค่ะคุณผู้ชม พี่โจบอกว่าเดี๋ยวยังมีอีก ไม่หมดแค่นั้น
ครับ
ใครที่แบบว่าอึดถึกทนในการถ่ายรูปก็
ครับ ครับ
จัดเต็มได้ถ้ามาที่นี่
<laughs> ได้ได้ มาตรงนี้ก็จะขาวๆอ่ะก็จะเป็นสไตล์มาจากตรงนั้น
ค่ะอุ้ยสวยมาก ค่ะ อุ้ยนี่ต้องเตรียมชุดมาเปลี่ยนสักกี่ชุดดีพี่โจทุกสีเลยมั้ยคะเนี่ยอย่างโซนนี้เป็นโซนแคมปิ้ง
ก็ เราเห็นคนไปถ่ายรูปกับเต็นท์กับแคมป์ที่สวยๆ
ค่ะ
เราก็อยากมีรูปแบบนั้นนะสำหรับคนที่อยากได้แค่รูปถ่ายเราก็เลยมองว่างั้นก็ทำเต็นท์ขึ้นมาให้คนถ่ายรูปเล่น
ค่ะ อืม เพลินตาเพลินใจกับการถ่ายภาพนะคะ ต้องบอกว่าชอบมาก แล้วก็แต่ละจุดที่พี่โจบอกว่ามีการให้ถ่ายภาพในนิทรรศการนี้เนี่ย คือมันมีธีมที่แตกต่างกัน
ครับ
แต่ตอนนี้เริ่มเหนื่อยแล้วพี่โจ
ครับผม
เลยมานั่งพักจิบเครื่องดื่มนิดนึง
ครับสำหรับใครที่เดินถ่ายรูปจนเหนื่อยแล้วเนี่ยก็มานั่งรีแลกซ์หรือบางคนเนี่ยมาหลับได้เลยนะครับบางคนก็หิ้วคอมพิวเตอร์มานั่งทำงานที่นี่ก็มีเหมือนกันจริงแล้วนิทรรศการของเราทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่เป็นแรงบันดาลใจของหลายๆคนให้ต่อสู้กันต่อไปอย่างผมเนี่ยทำ
ค่ะ
wedding แล้ว
ค่ะ
มันเจอปัญหาเราก็พัฒนาจากงานที่เราถนัดเนี่ยมาเป็นนิทรรศการดอกไม้เพราะฉะนั้นทุกคนที่เจอปัญหาวันนี้มันมีทางออกหมดแหละเอาเอาสิ่งที่ตัวเองถนัดที่สุดลองดูว่าเราต่อยอดอะไรได้บ้างจากอาชีพของตัวเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ขอให้สนุกกับการท่องเที่ยวครับยังไงก็ฝากเพจรักดอกนะครับเพื่ออัปเดตข้อมูลต่างๆนิทรรศการใหม่ๆของเราในอนาคตด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้ต้องขอบคุณพี่โจ้มากๆเลยค่ะที่พาชมนิทรรศการรักดอกที่ถือว่าเป็นกระแสมาตั้งแต่ตลาดหัวตะเข้คราวนี้มาอยู่ที่ตรงนี้แล้วเนี่ยอยากจะให้ทุกคนมาเที่ยวกันอยู่ในกรุงเทพมหานครนะคะวันนี้ขอบคุณพี่โจ้นะคะ อีกที่ที่จะพาไปพาไปทำบุญด้วยแล้วก็พาไปเที่ยวด้วยคุณผู้ชมเที่ยวแบบนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนเพราะณชยาจะพาขึ้นบันไดทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ขั้นไปสักการะหลวงพ่อขาวบรรยากาศข้างบนนั้นจะเป็นอย่างไรตามไปลุยกันเลยจ้ะ ยังไงก็ต้องเดินให้ถึงอ่ะนู่นขึ้นไปข้างบนนู้นเลยค่ะมาได้เวลาแล้วอุปกรณ์พร้อมเราจะขึ้นไปข้างบนกัน ยังคงเดินต่อ คิดซะว่าเราออกกำลังกายไปด้วยซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากแค่ขยับเท่ากับออกกำลังกาย เรามีนาฬิกาที่จะจับแคลอรี่แล้วก็ heart rate ด้วยถ้าเราเดินมากเกินไปใจเต้นมากเกินไปเราก็พัก เขาบอกว่าที่มีจำนวนถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ขั้นนะคะสำหรับบันไดที่วัดเทพพิทักษ์แห่งนี้เพราะว่าเป็นจำนวนของพระอรหันต์ซึ่งเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าที่มาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมายในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามก็คือตรงกับวันมาฆบูชานั่นเองค่ะคุณผู้ชมถ้าเราขึ้นไปด้วยศรัทธาอันแรงกล้าแล้วเป็นการทำความดีแล้วก็ได้รำลึกถึงสิ่งที่เราทำนะคะแล้วก็ให้คิดถึงว่านี่เป็นการทำให้เหมือนเป็นการฝึกร่างกายแล้วกันให้เรามีความอดทนจิตใจที่เข้มแข็งนะคะนั่นก็หมายถึงว่าถ้าเรามีจิตใจที่เข้มแข็งแล้ว เราจะเอาชนะอุปสรรคทั้งปวงได้ อุปสรรคของเราวันนี้ก็คือบันไดพูดมากไม่ได้เราต้องรีบขึ้น มา ขึ้นไปบันไดแต่ละขั้นเนี่ยอย่าเหิมเห่อนึกว่าเธอนั้นเดินฟ้า อย่าวางท่าเหยียดหยามคนอื่น เราและเขาต่างอยู่ร่วมโลกเดียวกันสุดท้ายนั้นรวมดินสิ้นทุกรายนั่นหมายถึงทุกคนนั้น เมื่อมีลมหายใจแล้ว วันหนึ่ง เราก็ไม่มีลมหายใจได้เช่นกัน ขึ้นมาถึงแล้วค่ะคุณผู้ชม ก่อนอื่นขอกราบไหว้สักการะหลวงพ่อขาวก่อนนะคะ ขึ้นมาตรงนี้นะคะคุณผู้ชมก็อยากให้ มองว่ามันเป็นการทดสอบความอดทนอย่างหนึ่งระหว่างทางที่เราขึ้นมาเราก็จะเห็นคติธรรมที่แฝงไว้มากมายหลายๆอย่างบางทีมันก็มีช่วงเวลาของมันช้าเร็วเราก็ก้าวขึ้นได้ช้าเร็วบ้างตามร่างกายของเราฟังเสียงร่างกายของเรามากๆนะคะจะได้รู้ว่าตอนนี้เราเหนื่อยมากก็พักแม้ว่าเราจะอาจจะอยากจะล้มเลิกบางทีอาจจะขึ้นมาแล้วล้มลงกลางทางไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะยังไงทุกคนก็ต้องขึ้นมาให้ได้ซึ่งวัดแห่งนี้นะคะชื่อว่าวัดเทพพิทักษ์ปุณณารามเข้ามาเนี่ยก็มองเห็นหลักกิโลเมตรที่หนึ่งห้าศูนย์ค่ะมองเห็นปุ๊บ เลี้ยวเข้ามาได้เลยนะคะเข้ามา จากตรงถนนเข้ามาในวัดเนี่ยก็ประมาณสักสองกิโลได้พร้อมแล้วก็ได้เวลาลงแล้วจ้ะไป เดี๋ยวจะมืดค่ำซะก่อนนะคะ ชมลุยกองข่าวทาง True for You ช่อง ยี่สิบสี่ แล้วนะคะอย่าลืมเข้ามากดดูรายการย้อนหลังของเราได้ทาง YouTube และอย่าลืมกด subscribe ด้วยคุณจะได้ชมรายการของเราก่อนใครพร้อมจะลือทุกที่เลยจ้า